สวัสดีทุกท่านนะครับที่เปิด คลิปรับชม การประกาศขายรถบรรทุกมือสองกันอยู่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีหลายรายการนะครับ สำหรับตัวแรกนี้ก็เป็น Hino FM รหัสคัสซีเป็น FM 17นะครับวางเครื่องเป็น 7C Turbo นะครับ210แรงม้ามีระบบลากพ่วงกระบะอลูมิเนียมดำนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ2เพลามีสโลนะครับเข้าไร่อ้อยขึ้นเขาได้เลยนะครับ ราคาถูกๆแบบนี้หาไม่เจอแล้วครับหายากครับสภาพรถก็คือพร้อมใช้นะครับ เป็น Hino FM 17นะครับ1718คัสซีก็จะใหญ่เท่ากันนะครับ เครื่องเปลี่ยนมาเป็น 7C Turbo นะครับ210แรงม้า2เพลามีสโลนะครับสำหรับตัวนี้ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับ เอกสารพร้อมโอนตัวนี้มีระบบลากพ่วงนะครับ ส่วนพื้นกระบะนี่คือฟันธงเลยครับสวยๆนะครับไม่มีหลุมมีบ่อนะครับคัสซีก็สวยนะครับเครื่องก็ดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็มีแต่รถตัวเดียวเป็นรถราคา น่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับเป็นราคาไม่แพงนะครับ นี่เลยครับพื้นสวยๆนะครับไม่มีหลุมมีบ่อนะครับเป็นด้านในเป็นเหล็กฉากนะครับ แข็งแรงได้มาตรฐานนะครับ ตัวเดียวนะครับเครื่องยนต์210มีระบบลากพ่วงกระบะอลูมิเนียมสำหรับตัวนี้ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 480,000 บาทนะ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ก็มีโชว์อยู่ด้านหน้าวิดีโอนะครับ เป็น2เพลานะครับมีระบบลากพ่วงกระบะสวยมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้ภายในก็โอเคอยู่นะครับแอร์ก็ติดเรียบร้อยนะครับ สภาพคือพร้อมใช้เลยนะครับ ราคา 480,000 บาทนะครับ Hino FM 17นะครับ เครื่องก็เปลี่ยนมาเป็น 7C Turbo แล้วนะครับตัวนี้210แรงม้านะครับพวงมาลัย power นะครับเบรกทิฟฟี่เกียร์สายแล้วนะครับตัวนี้ ระบบทุกอย่างโอเคพร้อมใช้เลยนะครับ ราคาถูกๆแบบนี้หาได้ยากนะครับสภาพรถพร้อมใช้นะครับ รหัสคัสซีเป็น FM 17นะครับ แต่ระบบทุกอย่างถูกเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีๆหมดแล้วนะครับเครื่องก็เปลี่ยนมาเป็น210แรงม้า เกียร์สายเบรกทิฟฟี่กระบะอลูมิเนียมดำนะครับ2เพลานะครับ มีสโลกลางมินิ L นะครับตัวนี้เข้าไร่ได้เลยนะครับ สนใจก็โทรกันเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ก็โชว์กันอยู่ด้านหน้าจอนะครับ ตัวต่อไปก็เป็น Hino Sumo 227นะครับตัวนี้ก็ 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 ประมาณ 520,000 นะครับ เครื่อง EM 100นะครับ220แรงม้าเครื่องเกียร์เดิมนะครับ2เพลาฮีโน่รหัสคัสซี FM 227นะครับสำหรับคันนี้ราคา 520,000นะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ ในคลิปนี้ก็มีรถอยู่หลายคันนะครับก็ถ้าเกิดประกาศตัวเลขผิดก็ผิดไม่เยอะแล้วครับนิดหน่อยนะครับอยู่ในนี้นะครับ พร้อมใช้นะครับเป็น2เพลาเกียร์สโลเดิมเครื่องเดิมนะครับ ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับเป็นกระบะดำ หัวก็สวยๆนะครับ เครื่องสวยเครื่องแน่นเครื่องฟิตนะครับตอนนี้มีแอร์มีอะไรพร้อมทั้ง3คันนะครับ คันแรกก็เป็น Hino FM 17นะครับ คันที่2นี่เป็น Sumo 227นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากคุณลูกค้า ชมและกดติดตามไว้นะครับเผื่อท่านหนึ่งท่านใดเพิ่งจะเข้ามาพบเห็นกันในครั้งแรกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าว่ายังไม่ถูกใจนะครับก็ฝากกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็อาจจะถูกใจนะครับสำหรับคลิปนี้มีรถอยู่เป็นจำนวนเป็น10คันเลยนะครับ ก็ พยายาม ฟัง ชมให้จบก่อนก็แล้วกันนะครับก็อาจจะถูกใจบางสักหนึ่งตัวนะครับเพราะรถมีเป็น10คันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ ตัวนี้รหัสคัสซีเป็น FM 18นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ พื้นสวยนะครับเป็นกระบะอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้รหัสคัสซีเป็น FM 18นะครับนี่นะครับเครื่องเดิมเกียร์เดิมนะครับ HO 7 7C นะครับเป็นเครื่องเดิมนะครับตัวนี้185แรงม้านะครับในเล่มก็จะลงกันอยู่ที่180แต่จริงๆแล้ว885แรงม้านะครับ FM 18นะครับ เครื่องเดิมเกียร์เดิมหัวเดิมนะครับคัสซีสวยดำกระบะอลูมิเนียมนะครับสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้ก็ราคา 500,000 กว่าบาทนะครับ 500,000 กว่าบาทมีอยู่2คันนะครับ10ล้อดำนะครับ 480,000มีคันหนึ่งนะครับเป็น17เครื่อง210นะครับอยู่ซ้ายมือนู่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรถเคนนะครับกระบะยาวมันอยู่ที่6เมตรนะครับ ติดตั้งต่อกันใหม่นะครับตัวนี้ก็จะจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับสนใจก็โทรกันเข้ามานะครับ เป็นรถใหญ่นะครับเป็นรถห้างนะครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับก็เป็นรหัสคัสซีก็น่าจะเป็น FF 3H นะครับ195แรงม้ากระบะยาว6เมตรนะครับ เครนตัวนี้ก็น่าจะเป็นยูนิคนะครับ ก็กลับมาที่คันราคา 480,000 อีกนะครับ นี่เลยครับตัวนี้รถสวยนะครับ เครื่องยนต์ก็ฟันธงเลยนะครับเครื่องดีนะครับคัสซีสวย สำหรับคลิปนี้มีหลายคันนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวคุณลูกค้าชมไปแล้วช่วงท้ายรายการนะครับก็จะมี บางคันที่ไม่ได้ประกาศราคาชัดเจนก็ อาจจะเป็นรถที่ยังเก็บงานอยู่นิดหน่อยนะครับก็ถือโอกาสนำเสนอร่วมๆกันไปนะครับ เผื่อท่านใดกำลังมองหารถอยู่เผื่อจะเจอนะครับ ที่ท่านต้องการอยู่นะครับตัวนี้ก็ราคาอัปเดตล่าสุดนะครับเป็น10ล้อล็อกกี้175แรงม้าเป็นดัมเกษตรกระบะดัมแบบสมิธนะครับราคา 450,000 บาทนะครับ ทะเบียนเต็มเอกสารพร้อมโอนนะครับคันเมื่อกี้นะครับ ส่วนคันนี้ก็ราคา 650,000 บาทเป็นรถเครนนะเป็นรถยกนะครับ กระบะก็ขึ้นกันใหม่นะครับเครนขึ้นกันใหม่นะครับนี่นะครับน้ำหนักยก3 ตันครึ่งนะครับ กระบะยาวกันอยู่ที่6เมตรนะครับสำหรับตัวนี้นะครับจะคุณลูกค้าสนใจจะซื้อแบบสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับทักทายกันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะ หลายรายการอยู่นะครับคุณลูกค้าก็เลือกชมให้จบก็แล้วกันนะครับเพื่อจะตรงสายงานของท่านนะครับตัวนี้เป็นเทรลเลอร์6ล้อนะครับราคาประกาศขายก็อยู่ที่ 320,000 เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ เครื่องยนต์ก็160กว่าแรงม้านะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power ช่วงล่าง F แล้วนะครับเป็นช่วงล่างใหญ่นะครับ ระบบบันไดขึ้นด้านท้ายก็เป็นระบบแบบไฮดรอลิกแล้วนะครับ ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 320,000 บาทเป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นหัวเรนเจอร์นะครับ165แรงม้านะครับตัวนี้120แรงนะครับตัวนี้เป็นฮีโน่ซูเปอร์เซียนะครับ ราคา 220,000 บาทก็เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับตัวนี้ก็เป็นเทรลเลอร์เหมือนกันนะครับ เผื่อคุณลูกค้าสนใจจะไปใช้บรรทุก รถไถรถคีบนะครับตัวนี้ก็เป็นอเนกประสงค์เช่นตัวเมื่อกี้นะครับ ใช้งานแบบเดียวกันนะครับเป็นเทรลเลอร์ราคา 200,000 กว่าบาทนะครับมีบันไดท้ายพับเป็นระบบไฮดรอลิกเหมือนกันนะครับ ราคาประกาศ 220,000 เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับสำหรับคันซุปเปอร์เซียนะครับคันนี้นะครับ 220,000 บาทนะครับ ตัวนี้ราคา 750,000 บาทนะครับฮีโน่เปอร์เฟียเครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้า มีระบบลากพ่วงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นราคาที่ต่อรองได้นะครับ เครื่องยนต์ 320 แรงม้า ติดแอร์เรียบร้อยหัวเก็บงานสวยนะครับ ภายในครบรหัสคัสซีเป็น FN2P เครื่องยนต์ P11C คันเร่งสาย 320 แรงม้า มีระบบลากพ่วงนะครับ นี่เลยครับเครื่องยนต์สวยๆนะครับ เป็นปั๊มสายนะครับ ราคาตัวเดียวประกาศขายกันอยู่ที่ 750,000 บาทนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ แม่ลูกเป็นรถที่วิ่งเข้าอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ แม่ลูกราคาประกาศขายกันอยู่ที่ 1.5 ล้านกว่าๆนะครับ ตัวนี้ Isuzu Deca 270 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็น 380 นะครับ ปี 56 นะครับ เบรกแห้ง ตัวนี้ก็ล้านกว่าบาทนะครับ มีระบบลากพ่วงจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับสำหรับตัวนี้ สนใจก็โทรทักทายกันเข้ามานะครับ มีระบบลากพ่วงตัวเดียวล้านกว่าบาทฟรีดาวน์ ตัวนี้ก็เป็นฮีโน่เมกานะครับ ตัวนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเมกาตัวใหม่ๆแล้วนะครับ ฟรีดาวน์นะครับ ตัวมาตะกี้นะครับ ตัวนี้เป็นฮีโน่เปอร์เฟียนะครับ เครื่องยนต์ P11C 320 แรงม้า ราคาประกาศขายกันอยู่ที่ล้านเศษๆนะครับ ล้านกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอู่สุนชัยนะครับ แม่ลูก ตัวนี้เป็นอู่สอสมบัติ ตัวนี้ก็ล้านกว่าบาทนะครับ แม่ลูกนะครับ สนใจก็ทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ เป็นดัมแม่ลูกนะครับ สภาพก็คือพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีกันอยู่หลายรายการอยู่นะครับ ช่วงท้ายๆนี้ก็ต้อง ตัวนี้ก็ประกาศไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ 800,000 กว่าบาทฮีโน่227 วางเครื่อง P11 เกียร์อีตันนะครับ มีอยู่2พ่วงนะครับ นี่นะครับกระบะอลูมิเนียมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านเลยนะครับ ที่กดติดตามกันอยู่ตามช่อง YouTube และ Facebook นะครับ สนใจอยากจะสอบถามตัวไหนเป็นพิเศษก็ทักทาย add ไลน์เข้ามานะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ